สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาฉลอง 80 ซับนะครับผม นี่นะครับ 80 ซับแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาฉลอง แจกรหัส ROV กันนะครับ คลิปหน้าจะให้ฉลองอะไรก็เมนนะครับ ผม คลิปอันผมจะ เน้น ROV เป็นหลักนะครับกับ Free Fire นะครับ ประมาณนี้นะครับผม พิมพ์ตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ไปดูใต้ด้านล่างคลิปนะครับผม ที่ไม่ได้ลงคลิปนั้นก็ไม่ว่านะครับ มาดูกัน ผมจะพยายามทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ มาดูจากฮีโร่นะครับ นี่นะครับ ฮีโร่นะครับนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูที่คลังนะครับ มี เยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าแจกๆไปนะครับแบ่งกันเล่นนะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับแรงก็ แรงอะไรวะแป๊บนึงนะ แรงบอลนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ